สวัสดีครับ และยินดีต้อนรับสู่เสียงจากข้างในพอดแคสต์ที่ไม่ได้มาสอนให้คุณเข้มแข็งตลอดเวลา แต่มาอยู่ข้างคุณ ในวันที่คุณล้ม วันนี้คือบทที่หนึ่งของซีรีส์พิเศษ ที่เราจะพูดกันอย่างตรงไปตรงมา เกี่ยวกับการล้ม ความรู้สึกของคนที่พยายามแล้ว แต่ยังไม่พอ และคำถามที่คุณอาจไม่เคยกล้าพูดออกมา ถ้าคุณเคยรู้สึกแบบนั้น ผมขอให้คุณอยู่ตรงนี้กับผม เราจะค่อยๆเดินเข้าไปในพื้นที่เงียบๆของหัวใจ แล้วฟังเสียงข้างใน ที่อาจเป็นเสียงที่คุณรอฟังมาตลอดชีวิต บทที่ 1 ความรู้สึกของการล้ม คุณเคยรู้สึกไหมว่า พยายามแค่ไหนก็ยังไม่พอ คุณลุกขึ้น พยายาม เดินต่อ แต่ไม่นานก็ล้มลงอีก และคุณก็เริ่มถามตัวเองว่า หรือเรามันไม่เก่งพอ หรือเรามันแพ้ไปตั้งแต่ต้นแล้ว แต่ผมอยากให้คุณหยุดตรงนี้สักนิดครับ แล้วลองมองการล้มในอีกมุมหนึ่ง